นะฮะสำหรับแขนะฮะก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศมาก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนตัวแขสำหรับ Pride Clinic เนี่ย แขไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แต่ถามว่าเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย แล้วก็เป็นคลินิกแรกนะฮะที่แขได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ในประเทศไทย แขรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะ LGBTQ+ นะฮะเป็นเรื่องราวดีๆของทั้งเขาเรียกว่าทั้งสังคมเราเลยก็ว่าได้ เพราะปกติสังคมทุกวันนี้แขบอกก่อนเลยว่าความเป็น LGBTQ+ เนี่ยมันใกล้ตัวเรามาขึ้นทุกวัน พ่อแม่เนี่ยอย่างที่บอกแหละ อาจจะทราบเพศลูกแล้ว แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยพอลูกเติบโตมา เราไม่รู้ว่าอะไรคือความต้องการของเขา เพราะฉะนั้นแขว่าไม่ต่างอะไรจากการที่เราเช็คว่าเอ้ยลูกเป็นดาวน์ซินโดรมหรือเปล่า และเราเตรียมมือ ที่จะพร้อมรับกับตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสำหรับ Pride Clinic แขมองเลยนะฮะว่า สำหรับ Pride Clinic แขมองเลยว่านอกจากจะเป็นที่ที่ LGBTQ+ เนี่ยสามารถรู้สึกเข้ามาแล้วก็อุ่นใจในการปรึกษาสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะ พูดคุยกับจิตแพทย์หรือว่าบางคนที่อาจจะต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในเพศสภาพที่ตัวเอง เขาเรียกว่าต้องการนะฮะเพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขต่อไปเนี่ยแขว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่ามีที่ที่หนึ่งที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ดีใจที่สุดเลยนะฮะสำหรับมีที่ที่ เขาเรียกว่า ขออนุญาตใช้เพศปกติทั่วไปนะฮะชายหญิงนะที่ต้องการจะเรียนรู้เกี่ยวกับ LGBTQ+ เนี่ยหรือว่าพ่อแม่เนี่ยที่ต้องการความรู้เรื่องนี้นะฮะแม้กระทั่งนะฮะครูบาอาจารย์นะฮะที่ต้องการเนี่ยจะพูดคุยเกี่ยวกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่อง LGBT+ เนี่ยแค่ว่าเราสามารถมาที่นี่แล้วก็ขอคำปรึกษาแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากที่นี่ได้ครับตอนนี้นะฮะก็มีละครนะฮะเล่รับสลับร่างนะฮะทางช่อง 3 นะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแล้วก็มีรายการนะฮะก็มีวาไรตี้โชว์เกมโชว์นะก็สามารถติดตามได้แล้วก็อัปเดตผลงานแขได้ผ่านทาง Instagram รัศมีแขฮะอ๋อมีความสุขมากฮะกับสามีนะฮะแล้วก็นอกจากความรักของสามีที่มีความสุขแล้วนะฮะหลานๆนะฮะก็โตกันหมดแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะมีหลานตั้งแต่อายุปกป้องนี่ก็จะเล็กสุด2ขวบนะฮะจนถึง18 ขวบนะฮะซึ่งทางแขกับ สามีเนี่ยได้มีความสุขที่สุดนะฮะได้ในการที่ได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ LGBTQ นะฮะให้เด็กๆพวกนี้ได้เข้าใจแล้วก็ได้เขาเรียกว่าทำหน้าที่ของเราเองนะฮะในการแสดงความรักต่อเขา เพราะฉะนั้นความรักของแขถ้าคนจะถามมันไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะมันเป็นครอบครัวฮะมัน ใหญ่มาก <laughs> แล้วก็เป็นครอบครัวแล้วก็เราทุกคนก็ได้เข้าใจแล้วก็มีความสุขนะฮะกับตรงนี้ดีแล้วก็ภูมิใจมากๆนะที่หลานๆทุกคนนะที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ LGBTQ+ เนี่ยเวลาเข้าไปใช้ชีวิตข้างนอกเขาได้รู้จักเรียนรู้แล้วก็ให้เกียรติคนรอบข้างมากขึ้นเขาได้ให้เกียรติคนที่แตกต่าง จากเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกว่าแตกต่างจากตัวเขาเองครับ